สวัสดีค่ะผู้ชมคะพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการหน้าต่างสุขภาพค่ะสำหรับในตอนที่ผ่านมานะคะเราก็ได้ทราบในเรื่องของโรคชิคุนกุนยากันไปแล้วในบางส่วนนะคะวันนี้ค่ะเราจะลองมาเจาะลึกกันนะคะว่าเอ๊ะโรคชิคุนกุนยานี้นะคะมีที่มาที่ไปอย่างไรสาเหตุอาการนั้นเป็นอย่างไรบ้างวิธีการป้องกันรักษาสามารถทำได้มากน้อยขนาดไหนนะคะวันนี้ค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาอธิบายถึงเรื่องนี้กันนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญชุดจันยาสันภาควิชาจุลชีววิทยาคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยต้องขอสอบถามอาจารย์ถึงเรื่องที่มาที่ไปของโรคนี้ค่ะว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับ โรคชิคุนกุนย่าเนี่ยนะครับ เรามีชื่อเรียกเป็นภาษาไทยว่าโรคไข้ข้ออักเสบ
ค่ะ
จากยุงลายครับ
ค่ะ
มีบางท่านนะครับก็ตั้งชื่อว่าโรคญี่ปุ่น ไข้ข้อ เอ่อ โรคไข้ญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่าชื่อเนี่ยไปคล้ายคลึงกับภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย โรคนี้นะครับมีการระบาดมาจากประเทศแอฟริกาครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางภาษาญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อค่ะ
รากศัพท์ของคำนี้เนี่ยนะครับมาจากชนเผ่าพื้นเมืองนะฮะ เป็นภาษาของมาคอนเดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยชนเผ่านี้เนี่ยก็อาศัยอยู่ทางแถบประเทศแทนซาเนียในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะโรคนี้มีเข้ามานานแล้วแต่ว่าในอดีตคือเรายังไม่ค่อยมีการพูดถึงเรื่องนี้แต่ว่าในปัจจุบันนี้โรคนี้ได้เข้ามาระบาดโดยเฉพาะในแถบภาคใต้นะคะทีนี้อยากจะให้อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องอาการสักนิดหนึ่งค่ะว่าอาการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ คือผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นะครับ ก็จะมีอาการเหมือนกับไวรัสทั่วๆไปบางโรคนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคไข้เลือดออก
ค่ะ
เอ่อ จากไวรัสเดงกีนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าไข้เดงกีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็โรคหัดเยอรมันรวมถึงโรคไวรัสอีกหลายๆโรคนะฮะ ซึ่งอาการเนี่ยจะคล้ายคลึงกันในระยะแรกนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีไข้แล้วก็มีผื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะเราจะสังเกตตัวเองได้อย่างไรคะว่าเอ๊ะเราสงสัยเนี่ยว่าจะเป็นโรคชิคุนกุนยาหรือเปล่า
ครับ โรคชิคุนกุนย่าเนี่ยนะครับ เกิดจากยุงลายเป็นพาหะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยุงที่มากัดเนี่ยก็จะเป็นยุงสองชนิดนะครับ ก็คือยุงลายบ้านกับยุงลายสวนนะครับแต่ที่ระบาดกันในภาคใต้ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นยุงลายสวนครับ
ค่ะ
ก็คือเอาอาจจะออกไปทำงานนะครับ เช่นไปทำสวนยางพาราหรือว่าไปทำสวนปาล์มนะฮะหรือว่าปลูกพืชผักอะไรรอบๆบ้านนะครับ
ค่ะ
ก็ไปถูกพวกยุงพวกนี้กัดนะฮะ
ค่ะ
โดยผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีเชื้อไวรัสอยู่นะฮะในกระแสเลือดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยผู้ป่วยก็จะมีอาการไข้เฉียบพลันนะครับ ประมาณ สองถึงสี่ วันเนี่ยนะครับ เป็นไข้ช่วงสั้นๆนะครับ
ค่ะ
ไปช่วงนี้จะเป็นช่วงระยะติดต่อ เมื่อยุงลายเนี่ยมากัดนะครับ เชื้อ ไวรัสที่ชิคุนกุนยาที่อยู่ในกระแสเลือดเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในตัวยุงลายนะครับ
อ๋อ
ก็จะไปเพิ่มปริมาณไวรัสในยุงลาย พอยุงลายเนี่ยไปกัดกินเลือดคนบุคคลอื่นอีกนะครับก็จะมีการแพร่โรคไป
ค่ะ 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 และที่สำคัญถ้าหากว่ามีอาการอย่างที่ เอ่อ ท่าน รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชาญชุดกล่าวไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปปรึกษานะคะกับหมอหรือว่าแพทย์ที่สงสัยนะคะ ว่าอาจจะเอ๊ะเป็นโรคนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้ามีข้อข้องใจสงสัยสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามกับทางเราได้นะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างจอของท่านในขณะนี้ละค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะ รายการเรามีของที่ระลึกที่จะมอบให้นะคะ เป็นพวงกุญแจครบรอบ หกสิบ ปีนะคะ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็เป็นซีดีนะคะ ตะวันกับดินแดนมหัศจรรย์ เรื่องราวของการแปรงฟันกับเด็กๆนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าสนใจสามารถเขียนจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรค่ะ เข้ามาขอกันได้นะคะ ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างจอของท่านในขณะนี้ละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชาญชุดจันยาสันเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ และวันนี้ค่ะ เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะ เราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ